หมอนทองในวงซีเมนต์เข้าปีที่สี่ อันนี้เป็นดอกบานเต็มต้น เคยเช็คดูก็ประมาณ สามสิบช่อ แต่ว่าที่เป็นมะเขือพวงกำลังจะบานก็ยังมีอยู่ อันนี้ถ้าเป็นต้นใหญ่ อันนี้ ยกโคกขึ้นมา ต้นใหญ่นี่ก็เป็น หมอนทองอายุเจ็ดปี ดอกบานเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะเป็นแต่เห็นแต่หางแยะนะ ต้นนี้ถ้าไว้จริงๆก็เป็นร้อยลูก ร้อยหนึ่งขึ้น อันนี้ก็ต้นใกล้กันก็เจ็ดปีเหมือนกันปลูก สมัยก่อน อันนี้ก็ดอกก็เริ่มบานเกือบหมดแล้ว ข้างบนก็เป็นหางแยะ ยังมีพวกอ ดอกบานเพิ่มมาเรื่อยๆข้างบนก็แต่งไม่ทัน ก็ปล่อยไว้เวลาฝนมาเนี่ย ที่มันเป็นพวงเนี่ย ให้มันกันฝนไว้ด้วยช่วยกันฝนเป็นหมวก ข้างล่างเนี่ย
อ๋อ
คือแต่งออกเป็นระยะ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 ไว้แขวนลูก ก็ค่อยแต่งอีกทีตอนลูกเท่าไข่ไก่นะว่าจะไว้สักกี่ลูกแต่ละกิ่งเราต้องดูว่ากิ่งนี้มันจะรับน้ำหนักได้เท่าไหร่ไว้กี่ลูก แต่ละกิ่งถ้ากิ่งเล็กมันจะไว้น้ำหนักรับได้น้อย ก็คิดว่าเออเป็นข้อมูลให้พุ่มกับวีรพันธ์ ไปบอกในหัวใช่ไหม
ครับ
การปลูกทุเรียนเนี่ยไม่ใช่ของง่ายต้องรู้จริงก็ต้องศึกษา
ครับ
แล้วก็เรื่องการปลูกเนี่ย เวลาเอาทุเรียนใหญ่ไปปลูกเนี่ย เราก็ต้องฆ่า พวก ศัตรูข้างล่างอาจจะเป็นกิ้งกืออาจจะเป็นพวกปลวกพวก แมลง ที่เขาเคยกัดกินทุเรียนเก่าที่มันตายไป แล้วก็พอปลูกเสร็จ เราก็ต้องใช้ เมทาเลซิล กับฟลูโรดาน รองก้นหลุมแล้วก็ราดไปอีกทีหนึ่งใช่ไหมต้นนี้ก็เป็นหมอนทอง อายุ หมอนทองนี่อายุเจ็ดปีต้นนี้ก็บานเต็มต้น เนี่ยถ่ายไปให้ในหัว
ครับ
ได้ดูท่านวีรพันธ์เนี่ยยังไม่มีลูกทุเรียนใช่ไหม
ครับ
ก็ท่านวีรพันธ์ก็เป็น นายตำรวจ ที่ เกษตรเต็มร้อย ปลูกทุเรียนเป็นพันๆต้นโดยเฉพาะโอชีไอ้ต้นนี้ เมื่อก่อนมันโทรม ก็บูตรากเข้าไปเสริมเข้าไปเรียกรากกระชากใบ
อ๋อ
ก็เพิ่งได้ อ ดอกออกมาในปีนี้ความจริงเมื่อก่อนจะขุดทิ้งแล้ว
อ๋อครับมัน
แต่ว่าเราก็ฟื้นเขาได้เนื่องจากมันมีปุ๋ยฮอร์โมนดี
ฟื้นได้นะครับ อ๋อครับ
อันนี้ก็เป็นทุเรียนเกรดพรีเมียม อ่าแปลงที่เก้า ต้นที่สามแถวที่หนึ่ง อันนี้ดอกก็เต็มต้นปีนี้ ตั้งใจทีแรกว่าไว้เกินห้าสิบลูกแต่ถ้าไม่เอาออก แต่งออกไม่ได้ข้างบนเนี่ย ผมว่ามันเกินร้อย เพราะมันบานเต็มต้นนะ